สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาก็จะมาพูดถึง เจ็ด เหตุผลที่ทำให้ต้นไม้ตาย ต้นไม้ที่เราหามาปลูกนะคะ บางคนก็ปลูกแล้วเจริญเติบโตสวยงามดีนะคะ แต่บางคนนะคะปลูกเท่าไหร่จะเลี้ยงต้นอะไรที่เขาว่าดีที่เขาว่าทนนะคะ ปลูกยังไงก็ไม่รอด เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า เจ็ด เหตุผลที่ต้นไม้ตายนั้นเป็นเพราะอะไรไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง รดน้ำมากจนเกินไป เมื่อพูดถึงการรดน้ำนั้นนะคะ บางคนค่ะอาจจะคิดว่าการรดน้ำมากนะคะ ยิ่งส่งผลดีกับต้นไม้ค่ะ บางคนนะคะก็ขี้เกียจที่จะรดน้ำบ่อยๆหรือไม่นะคะ ก็กลัวว่าตัวเองนั้นจะลืมรดน้ำเลยรดน้ำทีเดียวเยอะๆจนดินแฉะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ต้นไม้แต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์นั้นต้องการน้ำในปริมาณที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อีกทั้งนะคะยังต้องดูปัจจัยอื่นที่ควบคู่กันไปด้วยนะคะ อย่างเช่นแสงแดด อุณหภูมินะคะ ต้นไม้บางชนิดเนี่ยอาจที่จะชอบน้ำมาก แต่ถ้าหากว่า ได้รับน้ำจนเกินไปแล้วทำให้เกิดน้ำขังในดินมากเกินไปนั้นนะคะ จะทำให้ระบบรากนั้นนะคะ เน่าและตายได้ ฉะนั้นนะคะก่อนที่จะเลี้ยงต้นไม้ชนิดอะไร เราก็ควรที่จะลองศึกษาดูสักนิดนะคะ ข้อมูลเบื้องต้นไว้ก่อนบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่าควรจะดูแลต้นไม้อย่างไร หากเราไม่แน่ใจนะคะ ว่าถึงเวลาควรรดน้ำหรือยังนะคะ ก็ให้ลองสังเกตหน้าดินค่ะหากหน้าดินนั้นนะคะ เริ่มแห้งก็ค่อยรดน้ำเพิ่ม โดยเฉพาะนะคะในหน้าร้อนที่มีอุณหภูมิสูงค่ะ ส่วนในช่วงฤดูฝนนั้นนะคะ เราก็ค่อยลดปริมาณการรดน้ำลง เพราะช่วงฤดูฝนนั้นนะคะก็จะมีความชื้นในอากาศที่สูง ควรเว้นระยะการรดน้ำออกไปนะคะ อย่างเช่นจากเดิมนะคะ เรารดน้ำวันละสองครั้งเช้าเย็น ก็จะเหลือเพียงวันละหนึ่งครั้งก็เพียงพอค่ะ สอง วางกระถางผิดที่ ต้นไม้บางต้นบางชนิดนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะนำมาปลูกไว้ในบ้านได้ แต่ก็ควรที่จะวางกระถางต้นไม้นะคะ ให้เหมาะสม เพราะต้นไม้นะคะ ก็ยังต้องการการสังเคราะห์แสงเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ ดังนั้นนะคะ บริเวณที่วางกระถางนั้นก็ควรมีแสงแดดส่องถึงบ้างนะคะ หรือถ้าปลูกไว้ในบ้านจริงๆนะคะ ไม่มีแสงแดดส่องถึงเลยนั้นนะคะ ก็ควรที่จะนำต้นไม้นั้นไปวางไว้ริมระเบียง หรือกลางแจ้งบ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ ช่วงครึ่งวันเช้า เนื่องจากแดดในช่วงนี้นะคะ จะยังไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ต้นไม้เนี่ยเมื่อไม่ได้รับแสงแดดปริมาณที่มากเพียงพอ หรือวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดแรงจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ต้นไม้มีใบไหม้ ต้นไม้โตช้า สีใบหรือทรงไม่สวยได้นั่นเองค่ะ สาม ไม่ใส่ปุ๋ย แม้ว่าต้นไม้นั้นนะคะจะได้รับแสงแดดในการสังเคราะห์แสง รวมถึงคาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจน และไฮโดรเจนจากน้ำกับอากาศ ก็ยังไม่เพียงพอค่ะ เพราะต้นไม้นะคะก็ยังต้องการไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ที่จะไปช่วยในการเพิ่มความแข็งแรงให้กับลำต้น เร่งการแตกยอดผลิใบและการเจริญเติบโต ฉะนั้นนะคะก็ควรที่จะใส่ปุ๋ยค่ะ อย่างน้อยปีละสองครั้ง ตามสูตรที่เหมาะกับต้นไม้แต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์ด้วยค่ะ สี่ ขาดการดูแลที่เหมาะสม ต้นไม้ที่ปลูกในบ้านนะคะ ก็ควรหมั่นเช็ดใบให้สะอาดค่ะ เพราะหากปล่อยให้ฝุ่นเกาะใบไปเรื่อยๆนั้นนะคะ จะทำให้ต้นไม้นั้นสังเคราะห์แสงได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นนะคะก็ควรหมั่นทำความสะอาดต้นไม้อย่างน้อยนะคะ เดือนละหนึ่งครั้งก็เพียงพอค่ะ โดยอาจจะใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ บิดหมาดๆค่ะ เช็ดใบให้ทั่ว รวมไปถึงนะคะ หมั่นเด็ดใบที่กำลังจะตายทิ้งค่ะ แล้วคอยถอนวัชพืชออกจากกระถางด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้วัชพืชนั้นแย่งอาหารต้นไม้ และป้องกันแมลงและโรคอื่นๆที่อาจจะตามมาได้นั่นเองค่ะ ห้า ลืมเปลี่ยนกระถาง ต้นไม้ปลูกในกระถางนะคะ หลังจากปลูกไปได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ ก็ควรที่จะเปลี่ยนภาชนะและดินใหม่นะคะ เพราะหากปล่อยไว้เนี่ยนะคะ ทำให้เกิดรากม้วน ขดเป็นกระจุก จนแน่นกระถาง หรืออาจจะเห็นว่ารากต้นไม้นั้นงอกออกมาทางรูระบายน้ำ ซึ่งอาจจะทำให้ลำต้นและใบนั้นเริ่มเฉา สีซีด เปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือน้ำตาล และใบร่วงมากผิดปกติ เนื่องจากรากนั้นนะคะ ไม่สามารถดูดซึมสารอาหารจากดินได้อย่างเต็มที่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ควรเลี่ยงเปลี่ยนกระถางในช่วงที่ต้นไม้นั้นกำลังออกดอก และควรเลือกไซส์กระถางนะคะ ให้เหมาะสมกับขนาดลำต้นของต้นไม้ด้วยนั่นเองค่ะ หก ไม่กำจัดแมลง นอกจากต้นไม้นะคะ จะปลูกไว้ในบ้านก็ควรที่จะต้องระวังในเรื่องของศัตรูพืชนะคะ อย่างพวกเพลี้ยนะคะ หนอน ไร แมลงหวี่ และมดเป็นพิเศษค่ะ ส่วนมากนะคะ พวกนี้นะคะจะอาศัยอยู่ใต้ใบและในดิน ซึ่งเราก็ควรที่จะหมั่นเช็คและก็สังเกตความผิดปกติของต้นไม้ของเรานะคะ อย่างเช่น มีใบม้วนไหม ใบหงิกงอหรือเปล่านะคะ หรือมีรอยไหม้ ผิวใบนั้นเป็นปุ่ม ใบเหลือง ลำต้นมีราดำ หากมีอาการเหล่านี้นะคะ แม้จะเป็นจุดเล็กๆก็ตามนะคะ ก็ควรรีบหาวิธีป้องกันกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ หากปล่อยไว้นานนะคะ ก็จะยิ่งทำให้กำจัดยาก และทำให้ต้นไม้นั้นตายได้ในที่สุดค่ะ เจ็ด ใช้ดินผิดประเภท ต้นไม้แต่ละต้นแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นั้นนะคะ จะใช้ดินปลูกไม่เหมือนกันค่ะ บางชนิดนะคะก็จะชอบดินร่วน แต่บางชนิดอาจจะชอบดินร่วนปนทราย และในขณะที่บางชนิดนะคะ อย่างพวกต้นกระบองเพชรต้นแคนตัสนี้นะคะ ก็ต้องใช้ดินผสมวัสดุปลูกกระบองเพชรโดยเฉพาะค่ะ อย่างเช่นพีทมอสหรือหินภูเขาไฟค่ะ เพื่อให้ดินนั้นระบายน้ำได้ดีแต่อย่างไรก็ตามนั้นนะคะ นอกจากการเลือกดินให้เหมาะสมกับต้นไม้แล้วนะคะ ก็ควรใส่ดินในกระถางปลูกในปริมาณที่เหมาะสมด้วยค่ะ ไม่ควรใส่ดินจนแน่นหรือเยอะจนเกินไป เพราะเวลาที่เรารดน้ำไปนะคะ จะทำให้น้ำขังอยู่ในกระถางนาน และเกิดความชื้นสูงค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดปัญหารากเน่าตามมาได้สามารถสังเกตได้นะคะจากการรดน้ำค่ะ หากใช้เวลานานกว่าจะมีน้ำระบายออกมาจากก้นกระถาง ก็แสดงว่าเราใส่ดินแน่นจนเกินไปนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับ เจ็ด เหตุผลนะคะ ที่ปลูกแล้วต้นไม้ตายนั้น เราก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็นำไปปรับใช้ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ